ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผ้าเบรกรถยนต์ รถแข่งเขาใช้ผ้าเบรกแบบไหน รถบ้านใช้ผ้าเบรกแบบไหน ความแตกต่างครับคือรถแข่งเขา ใช้เบรกเยอะ เบรกหนัก อุณหภูมิของผ้าเบรกนั้นจะสูงมาก สูงถึง เจ็ดแปดร้อย องศา รถบ้านก็จะมี ตั้งแต่ สามร้อย ห้าร้อย องศา อยู่ที่นิสัยของ คนขับ ขับรถเร็วไหม เบรกแรงไหม เบรกกระชั้นชิดไหม ต้องเลือกผ้าเบรกให้ถูกนะครับผ้าเบรกสำหรับการแข่งขันจะไปใช้กับรถบ้าน อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่เหมาะ เพราะว่ารถแข่งเขาใช้อุณหภูมิที่สูง แต่รถบ้านอุณหภูมิไม่ถึง อุณหภูมิความร้อนของผ้าเบรกไม่ถึงนั้น ก็จะเกิด มีเสียงดัง ถามว่าบางท่านทำไมเบรกดังอีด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  อ่า มันก็จะมีเรื่องของฝุ่นที่เข้าไปอยู่ในเบรก แต่ผ้าเบรกรถแข่งถ้าไปใช้กับรถบ้าน ในเมื่ออุณหภูมิเขาไม่ถึงผ้าเบรกนั้นมันแข็ง พอผ้าเบรกแข็งมันก็จะไป กินจานเบรกของ รถเรา เพราะว่าอุณหภูมิท่านไม่ถึงประสิทธิภาพเบรกก็จะไม่ได้เต็มร้อยสำหรับผู้หญิงใช้ไม่ได้ใช้หนักหนาเบรกหนักอะไรมากมายก็ใช้ตัว ตัวธรรมดาตัวสามร้อยองศาจะเหมาะกว่า แต่ถ้าตัวห้าร้อยองศาก็จะเหมาะกับท่านที่ชอบเดินทางไกลขึ้นเขาลงห้วย